สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาดู รถไถของทีมงานครับ วันนี้ก็มี
บ่มีเป็นหยัง
พี่ๆจากทางภาคเหนือครับ มาดูรถนะฮะคันที่ สนใจนะครับ นี่ฮะส่วนผมก็จะพา มาดูคัน 70 นะครับ M7000 นะครับผม ก็มาดูกัน ตอนนี้ คนที่มาดูรถเขาก็กำลัง ลองรถอยู่ครับ มาลองรถดู เดี๋ยว เราจะไป ดูคันนู้นครับ M7000 ครับที่ ผมพามานะ ไม่รู้ว่า ถูกใจหรือเปล่า นะครับโอ้ ช่วงนี้ก็แฉะนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกทั้งคืนครับ เมื่อวานก็ทั้งวัน โอ้ย ไปทางไหนล่ะทีนี้ แหมมันนี่ โอ้ย ขี้ตม เป็นจังไดพ่อใหญ่คือบ่
ลูกเบิ่ง
บ่ ครับ เบิ่งเอาครับ นี่ครับผม นี่ครับ ผู้เพิ่นมาเบิ่งครับผม แต่ว่าแห้งดีอีหลีรถ แต่ละคันอยู่นี่ มันก็ แนวรถมันดันดินเนาะ ดันดินดัน ก็คือเอาง่ายๆเคลียร์ลิงรถเคลียร์ลิงงานนะมันก็ตามสภาพครับ แต่ว่าคันนี้ยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนครับยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนออก นะครับคันนี้ตัวนี้ M7000 ครับ ส่วนคนที่เขา มาจากน่านนะครับ มาลองรถนี่ก็ เขาอยากได้ M9000 ซึ่ง คันที่เขากำลังลองอยู่เนี่ย มีคนสนใจเยอะมาก คนซื้อจากฝั่งปากใต้ที่โทรมาหาผมอยู่จังหวัดตรัง เขาติดปัญหาเรื่องที่ว่า หารถขนย้ายยังไม่ได้ครับตอนนี้แต่ว่า ต้องแจ้งไปในทางช่องนะครับว่า ใครที่จบได้ก่อนก็คือจบนะครับไม่ได้รอว่า ต้องให้คนนู้นคนนี้นะครับ เพราะว่ารถไถตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะครับ มันก็หายากอยู่นะฮะ นี่ครับ ตอนนี้วันนี้ มาดูมาชนกัน2เจ้า3เจ้าเลยครับ นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ฝั่งสปป.ลาวที่ทักมาหาผมนะครับ รถไถนี่ตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเหลือกี่คันนะวันนี้ เพราะว่ารถทีมงานทั้งหมดมีอยู่4คันแต่คันนู้นไม่ได้ขายครับคันนิวฮอลแลนด์ไม่ได้ขายคือ3คันนี้ครับที่จะขายแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกเอานะครับ เพราะว่าเป็นรถบ้านครับไม่ใช่รถที่ว่าเราซื้อมาแล้วขายไปไม่ใช่นะครับเป็นรถบ้านที่ว่า ซื้อมาเพื่อทำงานนะครับ แต่พอดี คนขับรถ ไม่พอครับคนขับรถไม่พอก็เลยจำเป็นต้องขายออกครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ก็กำลังลองใหญ่เลยครับ <laughs> เละไปหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับ บ่ได้ดึงดอก <laughs> พวกนี้ นี่ครับ นี่นะครับตัวต้นเหตุที่ทำให้ผานไถผมไอตูดรถดำผมพัง <laughs> ก็ไอตัวนี้นะครับนี่ M90 นี่ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็ฝั่ง พี่ๆฝั่งภาคเหนือที่มาดูรถเขาก็กำลังลองรถอยู่ครับ มาดูกันว่า เขาจะจบได้ไหมเขาจะจบไหมครับวันนี้ นี่ โอ้เละไปหมดครับ โอ้ เละตุ้มเป๊ะครับเละตุ้มเป๊ะ พี่น้องเอ้ยขี้ตม เครื่องแห้งครับแต่ละคันเครื่องแห้งนะฮะ เครื่องไม่ได้เยิ้มนะครับ นี่เครื่องไม่ได้เยิ้มคันนู้นก็ไม่เยิ้มนะครับ อันนี้เอาออกไปใช้มานี่ <laughs> คือเดี๋ยวมาจอดเนาะ โอ้ไปถ้อยดิน
ล็อกเสมอเรียก
เอาละแมคโครไปใช้บัตรคันหนึ่ง
อยู่บ้านเสียเพิ่น
โอ้ไปน้ำมันพ่น นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็ฝั่งนู้นก็ลองเหมือนกันครับลอง M70 ครับผม
ถ้านั้นผมออกจากคูโบต้าเลย ล้านที่ รถมือแรกเลย
นี่ครับ ใบมีดมันคมแต่เด้ <laughs> ดักยึกเลย <laughs> ขั้นนั้นเด้เนาะใบมีดมันคมเนาะ ขั้น70เด้เนาะ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็กำลังทดลองครับ ใครที่ชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็ลองดูครับ สู้ราคาก็เอาไปครับ อันนี้พี่ๆเขามาจาก ฝั่งภาคเหนือครับ อันนั้นคันนั้นนี่มาจากบุญทลิกครับที่มาดูรถ อันนี้ก็ปั๊มยก ใบมีดปั๊มยกผานก็ยัง กำลังดีอยู่นะครับ เสียงเครื่องนี่ไม่มีเสียง แหวนเสียงอะไรเลยนะครับเสียงเครื่องปกติเงียบมาก เสียง เครื่องนี่เพาะเลยนะครับ
แล้ว เดี๋ยว
กดอ่ะ กดลงมันเป็น299อันนี้มันกด
นะ ขึ้นเดี๋ยวกดไปเนาะ
แมน
นี่เป็นดึงดับครับ
กด
ถ้ารุ่นใหม่มันดึงขึ้นเป็น
เป็นเขานะรุ่นใหม่เขาดึงขึ้นเป็นเขา
ถ้ารุ่นนี้กดลง
นี่ครับ
มันต้อง เช็คเกียร์ใหม่อยู่แล้วล่ะเพราะว่า เดิมมันน่ะบ่เป็นหยังพอเปลี่ยนแต่สเตอร์นี่ซื้อมีปัญหาเกียร์ที่
มันงาม สเตอร์มันเปลี่ยนว่ะ
สเตอร์นั่น27,000ผมใส่ใหม่เลยซื้อจาก
มารอดูครับว่า เขาจะจบคันไหนนะครับเขาจะจบที่คันไหน ตอนนี้ ลูกชายเขาอยากได้คันหลังคาสีฟ้าครับแต่ว่า คนเป็นพ่อนะครับยังชอบคันหลังคาสีแดงอยู่นะครับ ความแรงไม่ต่างกันครับคนนี้น่าจะขับรถไถเก่งนะครับ
ไป กล้าครับ เพราะว่า
มารอลุ้นกันครับ ว่าวันนี้คันไหนจะได้ ออกจากบ้านสอแสงทองครับ นะครับ ส่วนคันนู้นนี่เขาขอตัดสินใจก่อนครับคันนู้นนะคันนู้นมีเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ แต่ว่าราคาจะสูงกว่า สองคันนี้หน่อยเนื่องจากว่ารถคันนู้นเป็น เป็นรถที่ซื้อผ่านศูนย์มาครับแล้วมือเดียวนะครับแล้วก็เอกสารครบเล่มทะเบียนนะครับส่วน2คันนี้เป็นใบซื้อขายใบอินวอยนะครับผม อินวอยเป็นรถที่ขนย้ายได้ปกตินะครับขนย้ายได้ปกตินะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง อยู่ที่ว่าคนที่ซื้อไปอยากจะไปทำทะเบียนเองก็สามารถเอาอินวอยไปยื่นทำทะเบียนได้นะครับ นี่ฮะมารอลุ้นกันครับว่าจะจบที่คันไหนครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับใครที่สนใจก็ลองโทรเข้ามาถามดูนะ ที่เบอร์ 0870221079 นะครับ ก็ลองโทรเข้ามาถามดูชอบ ถ้ายังอยู่นะ ถ้าไม่อยู่ก็จะแจ้งพี่ๆน้องๆ FC ไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้น่าจะไปคันหนึ่งแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าคันไหนนะมารอลุ้นกันเอาแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ให้เขาลองรถกันก่อนครับผม